นี่ค่ะเพื่อนร่วมทริป <laughs> อันนี้เรานั่งคุยระหว่างรอแม่ไปอื้อนะคะ น้องก็มาจากไหนคะ
นครปฐมค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ มาคนเดียวเก่งมาก แล้วก็นอนคนเดียว มาคนเดียวแล้วก็นอนคนเดียว ห้องไฮโซมากค่ะ มีที่นวดด้วย
แต่เสียตังค์นะคะ
<laughs> ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องนวด นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้า โรงแรมที่เรามาพักนะคะ ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าของหน้าโรงแรมนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีร้านเหมือนกับว่าเปิดขาย ตอนเช้าก็จะมีขายผลไม้กัน ฟินกันเต็มเลยค่ะ เถื่อนกันนะ ดูดิ ดูเสียงแต่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ
ฝนตกมากเลยนะคะตอนนี้เรากำลังจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันค่ะไป
โอ้ยตกหนักเลย นี่ เดี๋ยวหมุนหมุนหนึ่งหมุนหนึ่ง บรรยากาศนะคะ นี่คุณแม่ค่ะ ตากฝนก็มาค่ะ ไป
เมืองสวยมากเลย
ถ่ายแบบทุลักทุเลมาก เนี่ยทัวร์ทุลักทุเลค่ะ แต่ก็ฟินมีความสุขมากเลยค่ะ ค่ะทีนี้เราจะมาดูวิธีการลูบปีเสียที่ถูกต้องนะคะ
ดูก่อนนะคะ ก็ลูก
วนตรงนี้ก่อน
ลูกมา
อันนี้ตัวผู้นะคะ จะเป็นตัวผู้เป็นตัวที่หาเงินเก่งนะคะ ช้าไอ้เท้าขวา ไอ้เท้าที่ยื่นมาด้านหน้าจะเป็นเท้าด้านซ้าย ส่วนตัวเมีย ตัวเมียก็จะเป็น เท้าด้านขวาอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็เอา
กระเป๋าค่ะ
กระเป๋า
ร้อย
มาแนะนำ จะมาแนะนำปีเสียนะคะที่ตัวผู้ค่ะ เท้าซ้ายจะยื่นมาด้านหน้าวิธีการ หยิบมานะคะแล้วก็ นี่คือตัวเมีย ตัวเมียจะเท้าขวายื่นมาด้านหน้านะคะ วิธีการก็เหมือนเดิม ยิ้ม คลิปอยู่ แล้วใส่ โอเคค่ะ ลูกลงไปถึงก้นเลยนะ